ส่วนที่ปราจีนบุรีนะครับตลอดช่วง 3-4 วันหลายคนก็ตกใจให้จระเข้ลูกจระเข้ตัวเล็กๆมันอยู่ได้ยังไง คนก็ตั้งคำถามว่าใครเอามาปล่อยมันมาจากไหนกันแน่เป็นของใครกันแน่ ปล่อยไปส่งออกไม่ได้ตรงนั้นเอามาปล่อยหรือเปล่าด้วย คุณธินภพพันธนามนะครับผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปปักหลักอยู่ที่นั่นติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ลูกจระเข้หลายสิบตัวโผล่ขึ้นเหนือน้ำสีเขียวมรกตพื้นที่หมู่ 6 ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เพราะบ่อน้ำดังกล่าวเพิ่งขุดเจาะเมื่อปีที่ผ่านมาเพื่อกักเก็บน้ำไว้ดับเพลิงและใช้ยามหน้าแล้งแต่ช่วงปีใหม่กลับพบว่ามีลูกจระเข้ลอยคอเต็มบ่อ
เพราะว่ามันจะมีคนทำงานที่บ่อขยะอยู่นะเขาจะมาเห็นเมื่อก่อนปีใหม่ แล้วเขาก็แจ้งผู้ใหญ่แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันทิ้งเยอะจังเลยครับ
ที่ผมนับคร่าวๆนะผมก็ประมาณสัก10กว่ากับ20แต่พอจับขึ้นมาจริงๆแล้วโอ้โหมันไม่ใช่มันเยอะ
เบื้องต้นพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ไกลหมู่บ้านเกือบ2 กิโลเมตรและมีป่าล้อมรอบ3ทิศทางจึงง่ายต่อการลักลอบนำลูกจระเข้มาปล่อยทิ้ง ด้านเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะมีผู้ประกอบการนำลูกจระเข้มาปล่อยทิ้งไว้หลังจากแบกรับภาระเลี้ยงดูไม่ไหว
สถานการณ์ส่งออกเนี่ยเรื่องจระเข้เนี่ยค่ะไม่สามารถส่งออกได้นะคะจากต่างประเทศก็มองว่า เป็นภาระผู้เลี้ยงก็ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วการมานำมาปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของการผิดกฎหมาย
สอดคล้องกับข้อมูลของเจ้าของฟาร์มจระเข้คนนี้ยืนยันว่าเปิดฟาร์มมาแล้วกว่า 20 ปีแต่ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักหลังโควิด -19 ระบาดทำให้ส่งออกไม่ได้ บางรายขาดทุนหลักล้านต่อปีซึ่งเชื่อว่าอาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เจ้าของฟาร์มบางรายต้องนำลูกจระเข้ไปปล่อยทิ้ง
ไม่มีเงินไม่มีอะไรที่จะไปซื้ออาหารให้จระเข้ภาระก็เกิดจากคนเลี้ยงก็จำเป็นก็ต้องเอาไปปล่อยกันละค่าใช้จ่ายจากเดิมเดือนละ 4-5 หมื่นตอนนี้เหลือเดือนละ 20,000 20,000ก็ไม่ไหวแล้วค่ะรายได้ก็ไม่มีจะไปปล่อยก็ไม่ได้จะไปก็มันไม่มีที่ไป เลี้ยงไปดูเหตุการณ์ว่ารัฐบาลเขาจะช่วยเหลือเรายังไง
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำลูกจระเข้ที่จับได้มาอนุบาลไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปราจีนบุรีนะครับหลังจากนี้หากไม่มีใครมาแสดงความเป็นเจ้าของลูกจระเข้ทุกตัวก็จะตกเป็นสมบัติแผ่นดินตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 นะครับ สำหรับพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีมีผู้ประกอบการลงทะเบียนเปิดฟาร์มเลี้ยงจระเข้ 41 แห่งมีจระเข้ที่ลงทะเบียนกว่า 20,000 ตัว ซึ่งลูกจระเข้ที่ถูกนำมาปล่อยทิ้งเจ้าหน้าที่จับได้แล้วกว่า 16 ตัวตอนนี้อยู่ในการดูแลของศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปราจีนบุรี ลัญชปกรณ์รามสันเทียถ่ายภาพธินภพพันธนามเอาให้ชัดรายงาน
ขอบคุณน้องธินภพมากๆไปปักหลักทำข่าวอยู่ที่นั่นหลายวันแล้วนะครับตามหาความจริงต่อไป
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ